สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกนะคะ วันนี้นะคะ ป้าไทยบ้านต้มจืดนะคะย่าแกงเห็ด ลาวกับไทยนะคะ
ครัวอีสานกับครัวกลาง
อะไรนะครัวอีสานกับครัว
ภาคกลาง
ภาคกลางนะคะ ผสมผสานกันนะคะ อยากแบบไหนก็กินแบบนั้นเนาะ ตามย่าตำแจ่วก่อน ตำแจ่ว
ต้มน้ำซุปอะไร
หอมเลย
หอมไหมใช่ไหม
หอมแล้วเพราะมีน้ำซุปอู้ฟักตอนใหญ่มาก อู้ แกงเห็ดเผาะใส่เห็ดผึ้งขมนะคะ
เราตกแต่งด้วยนี่
มันก็จะเป็นอาหารอีสาน
มีสีสัน ให้มีสีสันหน่อยให้สิ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ วันนี้ฝนตก
เตามัน เพราะแก๊สเรา
เป็น
นี่นะอาชีพยูทูบเบอร์นะฮะทำอะไรก็ต้องมีกล้องประกอบนะ
จะหมดแล้ว
นี่ก็กำลังถ่ายคลิป กับข้าวนะฮะ
ถ่ายคลิปไปด้วยทำไปด้วย ที่เหลือแบบนี้นั้นค่อยก็ไป
นะก็น่าจะเป็นแกงจืดนะคุณผู้ชมนะก่อนไปบ้านนะ
ตรงนั้นใช่ไหม ไม่มีนะตรงนั้นนะ
อะไรนะ
ไฟ
ไปแจ๊ค
อ้าว อ้าว อ้าว
แม่ค้าหาไฟกันเลยเจอไหมเนี่ย
อ้าว แม่ครัวหาไฟแช็กไม่เจอ
เจอไหม
ไม่เจอ
เจอแล้วมีอันใหม่สลองนี่ไงหนูกวาดห้องเมื่อคืนเจออีกเอามาอีก
อีกแล้ว
เมื่อกี้อันสีแดง เมื่อกี้อันสีแดง
สีแดงนะค่อยนี่แหละเป็นคนจุดแล้วก็วางไว้นี่แหละ
เอาไว้ไหนอะ
วางไว้นี่แหละ
อะไรมันก็สู้มือไม่ได้นะบางทีช้อนมันก็ไม่เหมือนมือ
ช้อนมันจะเมื่อยมากเลยนะ
เราต้องใช้มือแบบนี้
มันต้องเกร็งแขนเกร็งนิ้วถ้าทำช้อนอ่ะ นะฮะ ใส่ อะไรนะฟักลงไปก่อน
ความจริงถ้าเรามี
แล้วก็
ซี่โครงอะไรก็ได้นี่มันมีหมูบดหมูสับเรามีเยอะเราก็ใช้
แครอทด้วยใช่ไหมมีผักสองอย่างเนาะ แล้วก็เป็นการปั้น อันนี้เป็นหมูหรือเป็นไก่
หมู
เป็นหมูนะ
ถ้าเป็นหมูเป็นถ้ามีไก่เป็นน่องก็ดีเราใส่ทั้งน่อง
ต้มจืด
ก็ใส่เป็นน่องไก่ไปเลย
เลย อืม
อ๋อ นี่ก็เป็นหมูสับนะสับเองกับมือนะใส่กระเทียม
สับ กระเทียมแล้วก็ปรุงซอส ถ้ามีพริกไทยก็ใส่จะแซ่บ
ถ้ามีพริกไทยยิ่งดีเนาะจะเพิ่มความหอมนะ
อืม
จะทำบางคนเนี่ยเขาจะใส่อะไรนะ
แต่ครัวอีสานเนี่ยเขาจะไม่กินพริกไทยสังเกตดูไม่กิน
ใช่ แล้วก็จะมีรากผักชีที่เขาเรียกว่าสามเกลอนะ
อืม
สามเกลอคือพริกไทยกระเทียมรากผักชีแต่ทางอีสานไม่มีเลยนะ
อีสานไม่มี
ไม่กินเขาไม่กินเลย
ยิ่งเฉพาะรากผักชีเนี่ยไปเดินทั้งตลาดทั้งจังหวัดสกลก็ไม่มีขายนะรากผักชี
ใช่ อืม เขาใช้สำนองว่าเป็นปั้นๆเลยนะ
โอ้สีสวยจัง
ฟักเราทำกินเรา ความจริงต้องแกะลายมันจะสวยแต่ไม่แกะแบบนี้เลย
แกะลายของฟักเหรอ
สะ แกะจิกจิกจิก
อ๋อทำให้มีสีสันลวดลาย
เออ
มีรูปทรงต่างๆ
จ้ะ
อืม
แต่กว่าจะได้แกงไอ้นั้นนะช้า
เสียเวลาเกินไปนะ
เสียเวลา
ครับ
ชิม ว่าทำไมจะไม่ใส่อะไรนะ
ชิมแล้วเหรอ
เสือ เค็ม ถ้าเติมน้ำหน่อย
อ๋อ
เค็ม
อ้าวไปเก็บอะไรมา
ผักอีตู
เพื่อ
ใส่แกง
อ้าวมีสองแกงมาดูป้า
มีสองแกงอันนี้แกงเห็ดเผาะใส่อันนี้
มาดูย่าชิ แกงด้วยนะครับ
สต๊อปไปก่อน อันนี้แกงเห็ดนะคะผึ้งขมใส่เห็ดเผาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักแมงลักแล้วก็ใส่บวบ
มาดูแกงเห็ด หม้อที่สองของเช้านี้นะฮะแกงเห็ดเผาะ
นี่แหละ แกงเห็ดเผาะกัน
ไอ้ยอดเขียวๆคือยอดอะไรนะ
บัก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  บวบ หลังบ้านเสือ
ยอดบวบนะ
เก็บเมื่อวานเนี่ย
ที่เมื่อวาน
ไปที่บ้านเนี่ยเป็นคนเก็บ
พอแล้ว นี่ก็คือเสร็จแล้ว
อาหารอีสานมันง่ายจะ
ชิมชิมชิม
ชิมเลย
ตาย
โอเคได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว แล้วก็มาดูหม้อที่สอง กำลังฟดอยู่ออกอยู่
อาหารไทยต้องให้สุกสนิท
ใส่แล้ว
วันนี้มันยังกินได้ไหมเนี่ยเสียดาย
อะไร
เนี่ย
น้ำนมจีน
น้ำนมยา
ถ้ามันไม่เปรี้ยวมันก็กินได้
แต่เมื่อวานก็ไม่ร้อนมากเนาะ
อืม
ยังนะ
กินได้ใช่ไหม
ยังเพราะเราไม่ได้ใส่กะทินี่
มันไม่ได้เสียไวนะมัน
เราไม่ได้ใส่กะทิด้วย
เป็นน้ำยาป่า
เออน้ำยาปลา
น้ำยาป่า
โอ้
อ้าวนี่นะฮะ
ย
ใส่ต้นหอมลงไปแล้ว
ถูกแล้วนะ
ไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวชิมก่อน
เดี๋ยวดียังไม่ได้ใส่เครื่องปรุง
อ้าวใส่อะไรอีก
ค่อยไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างเลยนะนี่ใส่นี่
ต้องใส่อะไรอีกอ่ะ
นัวนัว ขาดนัวนัว
ผงนัว ผงนัว โอ้สีสันด้วยนี่แครอท
น่าสดไหม ถ้ามีต้นหอมอีกนะถ้ามีต้นอะไรนะ
แต่
ผักชี
ผักชีต้นหอมผักชีแต่เราไม่มีผักชีนะก็ได้แต่ต้นหอมใส่
ได้ใช่ไหม
แซ่บ
เสร็จแล้ว
พอดีแล้วบอก
กับข้าวเช้านี้ของเรา
เทียมกระเจียวเทียมใส่นะคุณ
อ่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดเผาะใส่เห็ดผึ้งขมนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นต้มจืดมาไม่ใส่
อย่าซองมาอย่าซอง มันเค็มอ่ะมันไม่หายเค็ม
จ้าแล้วก็ รอนะคะทีมงานช่างนะคะมา
ลูกสาวเอ็น โอ้ฟักละลายในปากเลยเนี่ย
เหรอ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกกอกด้วยนะคะ เช้านี้ที่โคกหนองนาจำปาดงนะคะ อยู่กับย่าสัก8 นาทีสัก7 นาที สัก4 นาทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ